เดือดปุ๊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 ดแบบ คิดว่าจังใดอ่ะน้องสาวก็ต้องมีใจกับพี่นั่นแหละคือได้ลักลอบเอากันแท้ๆคิดในใจนะ นี่แหนมซ้ายแหนมขวาเห็นมีดเนาะมีดไอ้ มีดจักตอกนะพี่น้องมีดจักตอกไปแหลมๆนะเนาะขั้วมีดได้ อันบันไดสามขั้นนะพี่น้องเชื่อบ่แทบจะกระโดดขึ้นกระท่อมได้เลยว่าซั่นเถาะ อันไปยืนจังก้าอยู่หน้าหน้าประตูอันกระท่อมเนาะกระท่อมที่มันบ่มีประตูแต่ว่าเขาเปิดเปิดถึงไปจังซี่นะข้างๆก็เป็นใบตองตึงสวัสดีจ้าสวัสดี พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ พี่น้องมื้อนี้อั่นแม่ใหญ่หน่อยก็สิมาเว้าเรื่อง เอ่อของคนที่รู้จักเนาะพี่น้องบ่แม่นเป็นการเว้าพื้นเนาะจ้ะเนาะเป็นการเอามาเว้าเพื่อเป็นอุทาหรณ์เนาะจ้ะเนาะเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับ เอ่อรุ่นๆหลังๆนี่แหละพี่น้องเรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเนาะแม่ใหญ่หน่อยได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งแม่ใหญ่หน่อยได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาทำงานกรุงเทพนั่นล่ะแต่ว่าแม่ใหญ่หน่อยก็คือตอนนั้นก็ตกงานเนาะตกงานก็เลยขึ้นไปหาหางานอยู่กรุงเทพก็เลยได้รู้จักกัน ได้รู้จักกันบัดนี้ก็เลยได้ไปฝึกงานนำเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าแม่ใหญ่หน่อยก็บ่เฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ แล้วทีนี้พี่คนนั้นน่ะเออแม่ใหญ่หน่อยขอ ขอเปลี่ยนแปลงสถานที่แล้วก็ขอสงวนชื่อเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าไม่ให้ ไม่ให้กระทบกับอัน เอ่อครอบครัวเพิ่นเนาะจ้ะ พี่คนนั้นน่ะเป็นคนนิสัยดีดีพี่น้องเป็นคนแบบ เว้าอันเรียบร้อยนะพี่น้องเว้าเรียบร้อยแต่ก็เว้าเก่งอยู่แต่ก็เรียบร้อยหลายพี่น้องเลยตอนนี้ ด้วยงานที่เพิ่นเฮ็ดเนี่ยพี่น้อง งานที่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นต้อง ต้องกินเหล้าต้องกินเหล้าแบบ อันก็บ่รู้ว่าไปกินย้อมใจหรือกินอิหยังก็บ่แต่เพิ่นกินเหล้าทุกมื้อหลังเลิกงานน่ะพี่น้องกินกินไข่อีหลี นี่แม่ใหญ่หน่อยก็เลยถามว่าข้อยถามแหน่เจ้าเป็นหยังคือกินเหล้าคักแท้ บัดนี้เพิ่นก็เลยเปิดเผยแบบ เปิดเผยความในใจของเพิ่นว่า ชีวิตที่ผ่านมามันเป็นจั่งใดน่ะพี่น้อง อันเฮาได้เฮาได้พักอยู่ในห้องเดียวกันเนาะพักอยู่ในห้องเดียวกันบัดนี้ก็เพิ่นก็เลยอั่นเว้าให้แม่ใหญ่หน่อยฟังเนาะเพิ่นกินเหล้านำเพิ่นก็เว้าไปนำนั่นล่ะเพิ่นกินเหล้าเก่งอีหลีเด้พี่น้องเชื่อบ่ อันแบนหนึ่งน่ะเพิ่นกินได้ภายในบ่กี่ชั่วโมงน่ะหมดน่ะ แบนหนึ่งน่ะเฮาก็ในเฮาคนบ่กินเหล้าเนาะก็ได้แต่แนมเบิ่งแล้วก็ได้ได้ถามเพิ่นนั่นล่ะ แล้วก็ให้ฟังว่า เอ่อย้อนกลับไป วัยวัยสาวน่ะพี่น้อง วัยสาวอายุสิบแปด สิบเก้านี่ล่ะแล้วทีนี้ อัน พ่อก็เสียเนาะพ่อเสียแล้วทีนี้ พ่อเสียแล้วทีนี้ก็เหลือแต่แม่ เหลือแต่แม่บัดนี้แม่ก็บ่แข็งแรงเฮ็ดหยังบ่ได้จังซี้นะ เราก็เลยเป็นเหมือนเป็นเสาหลักนะพี่น้องมันเป็นเสาหลักให้ครอบครัวเพราะพ่อเสียแล้วนะ เราก็ไถนาเองเฮ็ดนาเองแล้วก็เลี้ยงน้องไปนำน้องก็สองคนเนาะสองคนผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งนะแล้วบัดนี้เราก็เลี้ยง น้องบัดนี้เราก็ไถนาสมัยก่อนก็ใช้อั่นควายไถนาเนาะพี่น้องสมัยแต่ พุ่นละ สี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะ สี่สิบห้าสิบปีที่แล้วพุ่นละพี่น้อง เอ่อก็ใช้ใช้ควายไถนาเนาะ เพราะว่ารถไถรถจักรก็บ่ทันได้มีสมัยไถไถนาเนาะนาก็ยี่สิบไร่พี่น้องพาน้องเฮ็ดพาน้องไถน้องก็กำลังแว้งสาวไล่ๆกันนั่นแหละแว้งสาวแว้งบ่าวนั่นแหละ แล้วบัดนี้ก็เลี้ยงน้องฝนตกฟ้าฮ้องก็พากันดำนาไถนาก็เลี้ยงน้องมาเรื่อยๆเนาะจนว่าอายุยี่สิบปีพี่น้อง ยี่สิบปีบัดนี้น้องก็อายุประมาณสิบเจ็ดเนี่ยประมาณสิบเจ็ดนั่นแหละเนาะเพราะว่าน้องก็ห่างจากเพิ่นสองสามปีนะ แล้วทีนี้นางก็เลย เอ่อพี่คนนี้ก็เลยได้อัน ได้แต่งงานเนาะพี่น้องแต่งงานนี่ก็บ่แม่นว่าฮักบ่แม่นหยังดอกแต่ว่าอันแม่อยากให้แต่งเพราะว่าอยากอยากได้ลูกเขยมาซอยเฮ็ดนาเนาะเพราะว่าลำพังพี่เพิ่นผู้หญิงก็แฮงก็บ่เท่าใดอันน้องชายอีกคนนึงก็ต้องเรียนหนังสือจังซี้นะ แต่ว่าน้องสาวบ่ได้เรียนเนาะทีนี้ก็เลยจำใจต้องแต่งนะพี่น้องคล้ายๆกับว่าคลุมถุงชนอิหยังซี้แหละ แต่ว่าก็เพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสเนาะแต่งก็คือแต่งเพราะว่าคนก็เป็นคนในหมู่บ้านนั่นล่ะ เห็นหน้าเห็นตากันแล้วก็เป็นคนนิสัยดีจังซี้เนาะ แล้วแต่งกันมาก็ก็อยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนากันธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็เลยได้ลูกลูกคนแรกก็เป็นผู้ชายลูกคนที่สองก็ได้เป็นผู้หญิงเนาะ อันเราก็ยังไถนาคือเก่านั่นแหละไถกับผัวเนาะผัวก็ไถ นำหน้าเราก็ไถนำหลังนะพี่น้องไถทั้งสองคนเนาะเพราะว่านาตั้งยี่สิบไร่เนาะไถบ่แม่นว่าสิแล้วง่ายๆสมัยก่อนก็ผู้ใดคิดเด็กน้อยสมัยนี้อาจจะคิดภาพออกเนาะแต่ว่าเฮาก็คนรุ่นเฮานี่ก็จะคิดภาพออกเนาะเพราะว่า พู้นไถจนว่าสายจนว่าเพลล่ะพี่น้องจังสิได้ขึ้นไปกินข้าว แล้วบัดนี้ลูกน้อยๆนะที่เพิ่นมีลูกน้อยๆลูกลูกน้อยๆก็ไล่ๆกันเนาะ เอ่อ อันสามขวบก็สองขวบจังซี้นะก็เลยให้น้องสาวน่ะ ให้น้องสาวน่ะเลี้ยงลูกอยู่กระท่อมผัวกับเมียก็คือไปผัวกับเมียคือไปไถนาดำนาถอนกล้าถึงเวลาก็มาให้นมลูกจังซี้นะแต่ว่าลูกก็บ่ค่อยแอวบ่ค่อยอิหยังจังซี้นะพี่น้องลูกก็กินนมแม่เนาะประมาณแบบเที่ยงๆก็มาให้เทื่อนึงซี้นะ แล้วบัดนี้กระท่อมก็เป็นกระท่อมอัน กระท่อมมุ้งจากนะพี่น้องหลังคามุ้งจากเนาะมุ้งจาก มุ้งจากมุ้งหญ้าประมาณนี้แหละอันข้างๆกับมุ้งอันใบตองตึงเอาใบตองตึงแอ้มนะพี่น้องก็กระท่อมก็ใหญ่เติบอยู่เอาใบตองตึงแอ้มแต่ว่าก็จะเปิดโล่งเปิดโล่งจังซี้นะ อันแล้วก็จะมันก็จะมีเพิงออกมาต่อจากกระท่อมนะอันมีเป็นบ่อนซานจังซี้เนาะก็ได้กวยน้องกวยหยังจังซี้นะ น้องก็เอาน้องสาวก็เอาลูกดีดีๆเอาหลานนะพี่น้องเลี้ยงหลานให้พี่สาวเนาะ แล้วทีนี้มาอั่น มาพักหลังเอ่อช่วงนาอันไถนานี่แหละ ช่วงนาไถนาก็เร่งไถนาเนาะฝนมันก็อันน้ำกำลังมีนะเร่งไถนาเร่งดำนาพี่สาวก็เพิ่นนี่โตเพิ่นโตพี่คนนี้นะเพิ่นขยันเนาะเพิ่นแบบลกกาแบบ เฮ็ดแล้วขยันนะพี่น้องร้อยมัดนี่คือว่าบ่ถึงเที่ยงเราก็ได้แล้วจังซี่นะ ได้กล้าร้อยมัดก็แล่นไปดำเครื่องมือดำเครื่องมืออันลกกาอยู่จังซี่ล่ะ นี่แปลกใจว่าเอ๊ะผัวเป็นหยังเดี๋ยวก็ขึ้นกระท่อมเดี๋ยวก็ขึ้นกระท่อมสินะเดี๋ยวก็บอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวปวดท้องเดี๋ยวก็บอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวก็หิวข้าวเดี๋ยวก็แล้วก็บ่ให้ไปกินข้าวพร้อมกันเด้ไปก็ไปคนเดียวจังซี่นะพี่น้องไปกินก่อนแล้วก็ลงมาไผลงมามันแบบ มันแปลกใจว่าผัวเป็นไรต่างเนาะผัวเป็นไรต่างเฮ็ดให้สงสัยนะ บัดทีนี้ ก็เป็นมื้อเป็นเดือน ก็เป็นมื้อเป็นผ่านไปหลายมื้อเนาะก็เฮ็ดพฤติกรรมแบบเก่าพอประมาณแบบว่า เอ่อสามไถนาแล้วเนาะประมาณสามสี่โมงสิเนาะ อันกินข้าวแล้วปุ๊บ พอคราวหนึ่งโอ้ปวดท้องมันดำนากับเมียน่ะโอ้คราวหนึ่งปวดท้องเดี๋ยวขึ้นไปกระท่อมกันเด้อเฒ่า เดี๋ยวสิมาซอยดำดอกไปเพราะว่าในทางกระท่อมก็จะเป็นป่าเนาะอันสิไปถ่ายก่อนว่าจั่งซี้นะแล้วเวลาไปจั่งซี้พี่น้องไปเป็นชั่วโมงเลยเด้ถึงกลับมาน่ะ บัดนี้เมียก็เลยเอะใจพี่น้อง เอะใจบัดนี้เมียก็เลย มีมื้อหนึ่งเพราะว่าผัวว่าปวดท้องเนาะ อันแนวนานี่ก็คือดำดำอยู่ปลายนาน่ะพี่น้องกระท่อมนี่ก็อยู่หัวนาแบบมันก็เป็นป่าเนาะ บัดนี้เมียก็เลยย่างขึ้นมาจากไอ้ปลายนาน่ะสะกดรอยตามว่าเป็นหยังผัวคือมักขึ้นมักขึ้นมาในกระท่อมดุแท้จังซี้นะเออมื้อนั้นเป็นเวลาบ่ายเพิ่นจำได้ดีว่าเป็นเวลาประมาณบ่ายสอง ซึ่งบ่ายสองนี่ก็เออหลานก็กำลังหลับเนาะ บัดนี้เราก็ว่าเอ๊ะผัวคือไปโดนแท้แล้วก็เลยสะกดรอยตามนะพี่น้อง สะกดรอยตามก็เห็นรองเท้านะรองเท้าเนี่ยแทนที่จะไปป่าเนาะรองเท้าน่ะก็อยู่ตรงบันไดบันไดขึ้นกระท่อมนะพี่น้องบันไดแค่สองสามขั้นเนาะขึ้นกระท่อม พี่น้องเอ้ยเราเนี่ย คิดคิดแบบบ่ได้คิดอีหยังเลยคิดอย่างเดียวคือแม่นล่ะมันต้องแม่นแท้ๆล่ะ ใจเราได้เดือดปุ๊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 ดแบบ คิดว่าจังใดอ่ะน้องสาวก็ต้องมีใจกับพี่นั่นแหละคือได้ลักลอบเอากันแท้ๆคิดในใจนะ นี่แหนมซ้ายแหนมขวาเห็นมีดเนาะมีดไอ้ มีดจักตอกนะพี่น้องมีดจักตอกไปแหลมๆนะเนาะคว้ามีดได้ อันบันไดสามขั้นนะพี่น้องเชื่อบ่แทบจะกระโดดขึ้นกระท่อมได้เลยว่าซั่นเถาะ อันไปยืนจังก้าอยู่หน้าหน้าประตูอันกระท่อมเนาะกระท่อมที่มันบ่มีประตูแต่ว่าเขาเปิดเปิดจังไดจังซี่นะข้างๆก็เป็นใบตองตึงอ้อมเนาะ เห็นผัวอันเจ้าของน่ะพี่น้องกับน้องสาวน่ะ เห็นผัวเจ้าของกับน้องสาวเนาะกำลังอัน กำลังเลิงรักกันแหละพี่น้องเนาะกำลังอันนี้กันนั่นล่ะ เจ็บใจโมโหกระโดดใส่ผัวกับน้องแล้วกระโดดใส่แบบกระโดดถีบแต่มีดน่ะบ่แทงบ่หยังนะถือซื่อๆแต่บ่กล้าเฮ็ดนะแต่ว่ากระโดดถีบทั้งน้องทั้งอันผัวเจ้าของน่ะบัดทีนี้ก็อัน อันก็เลยด่าด่าอันผัวกับน้องเนาะเป็นหยังพวกมึงคือเฮ็ดกูคักแท้ เฮ็ดได้จังใดนี่นี่พี่สาวมึงได้พี่สาวเลี้ยงมึงมากับมือได้เนี่ย อันหาอยู่หากินเลี้ยงมึงจนมาใหญ่ตั้งแต่พ่อเสียมานี่มึงคือเฮ็ดกับกูได้ปานนี้แบบเพิ่นแค้นหลายนะพี่น้องแค้นหลายถีบน้องสาวถีบผัวเนาะปัจจุบันนี้ผัวก็จับจับอันจับน้าสาวนะจับน้องเมียนะจับแขนได้ก็พากันโดดบ่ได้โดดออกทางนี่เด้พี่น้องโดดออกพักพักอัน ฝาใบตองตึงนะปึ้งกระโดดลงจากกระท่อมหนีไปเลยนะพี่น้องหนีไปทั้งสองคนแหละพี่น้อง เพิ่นฮ้องไห้พี่น้องหลานก็ตื่นเนาะหลานก็ตื่นหลานก็ฮ้องพ่อหลาน อันเมียก็ฮ้องพ่อเมียพี่น้องฮ้องไห้แบบว่า มันสุดๆของชีวิตเพิ่นแล้วนะเป็นหยังแบบ เป็นหยังคือเฮ็ดกันจังซี่น่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นแบบบ่เข้าใจนะว่าเพิ่นบกพร่องตรงใดหยังสินะแต่ว่าเว้าเพิ่นว่าน้องสาวก็กำลังกำลังวัยสาวเนาะกำลังอวบอึมนั่นล่ะ ส่วนโตเพิ่นก็มีลูกแล้วก็ธรรมดาเนาะลูกหนึ่งลูกสองแล้วก็ร่างกายของผู้หญิงก็จะเปลี่ยนแปลงคือว่านั่นล่ะ แล้วด้วยความที่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานหนักนำเฮ็ดงานหนักแล้วก็ทั้งไถนาทั้งเฮ็ดนาทั้งเลี้ยงลูกให้นมลูกนะพี่น้องมันก็สู้ผอมเนาะผู้หญิงน่ะบ่ว่าผู้ใดก็สิเป็นคือกันหมดนั่นล่ะเพิ่นแค้นใจพี่น้องเอ้ยเอาลูกกินนมได้น้ำตาไหลยาวๆแบบแค้นสุดแค้นน่ะ บัดนี้ เพิ่นก็เลยได้อั่นเฮ็ดนาจนก็พยายามเฮ็ดนาจนแล้วนั่นล่ะก็ ให้คนพี่น้องพี่น้องๆมาซอยแน่น่ะพี่น้องจนแล้วบัดนี้สองผัวเมียก็ หายไปหายไปได้ ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละบัดนี้ก็กลับมาคืนกลับมาคืนทั้งสองคนนั่นแหละพี่น้อง คือบ่ฮู้จะไปอยู่ไสจังซี่ก็ได้กลับมาคืนก็เลยได้มาขอโทษ ได้มาขอโทษไอ้เมียเจ้าของเนาะทั้งน้องสาวก็ยกมือไหว้ขอโทษเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอั่น ที่กลับมาเพราะว่าหยังวะติสาเหตุใหญ่ๆน่ะคือว่า อันเมียอันตั้งท้องเนาะหายไปสองสามเดือนนะพี่น้อง อันน้องสาวเพิ่นเนี่ยน้องสาวเจ้าของเนี่ยที่เป็น เป็นเมียของผัวนั่นล่ะ อันกลับมาพอท้องอ่อนๆนะพี่น้องตั้งท้องแล้วก็เลยมาขอขมาเมีย พาน้องพาเมียน่ะมาขอขมาพี่สาวน่ะ เจ้าของก็มาขอขมาว่าผิดไปแล้วสิขออยู่แบบว่า เอ่อสามคนผัวเมียได้บ่อิหยังสิน่ะ อันเมียก็ทางพี่สาวก็โอ้ยแค้นน่ะพี่น้องแค้น บ่ได้บ่ให้บ่ยอมจังได๋ก็บ่ยอมบัดนี้ก็เลยว่าคันเจ้าสิมาอยู่บ้าน เจ้าก็อยู่ไปเลี้ยงเอาลูกนำข้อยจะเป็นคนหนีไปกรุงเทพเองสินะ บัดทีนี้ ทางผัวกับทางผัวเจ้าของกับน้องสาวก็เลยได้มาอยู่บ้านก็เลยได้เลี้ยงได้เลี้ยงอันลูกลูกของเพิ่นเองน่ะพี่น้องสองคนน่ะเพิ่นทิ้งลูกให้ผัวเลี้ยงเลยนะทิ้งลูกให้ผัวเลี้ยงให้ผัวเลี้ยงบัดนี้เพิ่นหนีเข้ากรุงเทพมาจนกระทั่งทุกมื้อนี่นะพี่น้องหนีเข้ากรุงเทพมาแล้วบัดนี้ คล้ายๆกับว่าคนเสียศูนย์เนาะคนเสียศูนย์แบบมันมันเจ็บปวดหลายนะพี่น้องมันเจ็บปวดหลายบัดนี้พออัน อันแม่เสียก็ กลับไปเผาแม่ก็ไปแนมเห็นเนาะเขาเขาก็มีลูกนะพี่น้องตอนกลับบ้านเนาะแบบผ่านไปสิบกว่าปีนะ อันตอนกลับบ้านนี่กลับไปเยี่ยมลูกเจ้าของแล้วก็กลับไปเยี่ยมแม่เนาะแต่เพิ่นก็ยังส่งส่งเงินให้แม่เด้พี่น้องส่งเงินให้แม่ให้เจียดให้ลูกใช้จังซี่นะแต่เพิ่นบ่กลับมาเลี้ยงลูกเพิ่นเองเลยเพิ่นแค้นหลายนะอันฮักลูกปานใดแต่มันก็เจ็บแฮงสินะบัดนี้พ่อแม่เสียแล้วก็ กลับมาไอ้งานศพเนาะกลับมางานศพเราเห็นแบบ อันสิบปีแล้วเราก็ยังบ่ลืมก็ยังแค้นอยู่พี่น้องเห็นแบบ จุกในอกสินะแต่เขาก็เลี้ยงลูกเจ้าของนะเลี้ยงลูกพี่คนเนี้ยนะเลี้ยงให้ดีอยู่เลี้ยงหลานน่ะดีอยู่แล้วก็เลี้ยงลูกของเจ้าของนำแล้วก็มีลูกใหม่เนาะมีลูกใหม่สองคนเนาะครอบครัวเขาก็ฮักกันดีนะพี่น้องพี่เขยกับน้องเมียก็ฮักกันดีเนาะนี่เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยกลับเข้ากรุงเทพอีก เพิ่นก็เลยใช้ชีวิตแบบสเปะสปะนะพี่น้อง เพิ่นก็มีแฟนแบบ คล้ายๆกับว่าเพิ่นแค้นผู้ชายนะเนาะมีแฟนกับเพิ่นก็บ่จริงจังนะพี่น้องมีแล้วก็ทิ้งมีแล้วก็ทิ้งสินะ สุดท้ายจนผ่านไปหลายปีแหละพี่น้องจนลูกจนลูกใหญ่จนลูกเรียนเรียนนั่นจบมัธยมนั่นล่ะ ผ่านไปแบบ ลูกก็เป็นมีครอบครัวมีหยังแล้วจบมัธยมก็มีครอบครัวมีหยังแล้วเราก็ เราก็เลยได้คู่ครองพี่น้องได้คู่ครองได้แฟนได้แฟนใหม่พี่น้องแฟนนี่ก็ ถามว่าเราฮักบ่เราก็บ่ฮักดอกแต่ว่าผู้ชายคนใหม่เนี่ยดีกับเราดีดีพี่น้องดีแฮงแต่ว่าอั่นความทรงจำของเพิ่นนี่คือว่าเพิ่นลืมภาพเก่าๆบ่ได้ลืมเหตุการณ์เก่าๆบ่ได้นะพี่น้อง แล้วเราก็อัน อันสิกลับไปอยู่บ้านเนาะตอนนั้นเรา ที่พ่อกับแม่ใหญ่เนาะมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะเราบอกว่าเรา อันสิเฮ็ดงานอีกจักสองสามปีเราก็สิพาผัวใหม่เราก็ไปอยู่บ้านนี่ล่ะ อันแม่ใหญ่หน่อยก็เลยถามว่าเอ้าพี่ คันจะพาอันผัวใหม่ไปอยู่บ้านเนี่ย อันคันพ้อกันกับแฟนเก่านี่สิสิจั่งใดบ่สิคุยกันบ่หรือจั่งใด ลาวก็ว่าก็ต่างคนต่างอยู่แล้วล่ะมันก็โดนมาแล้วเนาะก็ต่างคนต่างอยู่ก็ปล่อยเขาเถาะถึงถึงสิเจ็บจั่งใดก็ก็ต่างคนต่างอยู่ระว่าจั่งซี้นะคิดว่าสิอยู่ได้ระว่าจั่งซี้นะ แต่ว่าแม่ใหญ่หน่อยเบิ่งแล้วน่ะเพิ่นเพิ่นลืมบ่ได้ดอกพี่น้องเพิ่นลืมความเจ็บแค้นบ่ได้นะพี่น้องเห็นเพิ่นกินเหล้าแบบ ซดกินเลยแหมกินเหล้าแบบคล้ายๆว่าซดซดเอาเลยก็ว่าได้เนาะเหล้าสีน่ะพี่น้องโอ้ยกินคักอีหลีเนาะบัดนี้ แล้วเพิ่นเป็นพี่อั่นที่นิสัยดีคนหนึ่งพี่น้องแม่ใหญ่หน่อยได้รู้จักเพิ่นแค่แค่เดือนกว่าๆเนาะที่พักอยู่นำกันเนาะ เชื่อบ่ว่าคือช่วงนั้นแม่ใหญ่หน่อยก็บ่มีเงินเฮ็ดงานแม่ใหญ่หน่อยก็ไปล้างถ้วยเนาะไปล้างถ้วย อัน เฮ็ดงานก็ได้แค่มื้อละสามร้อยมื้อนี้ก็ได้ร้อยกว่าบาทมื้อนี้ก็ได้สองร้อย ก็ซื้อกับข้าวซื้อหยังกินก็แทบบ่เหลือเนาะก็ได้ส่งมาให้บ้านก็แค่พันสองพันซี้นะ ก็เลย แม่ใหญ่หน่อยก็เลยสิกลับมาอยู่บ้าน บัดนี้ก็ ถามเพิ่นว่าเอาค่าห้องบ่พี่น้องเลาบ่เอาฮอดค่าห้องนะพี่น้องค่าที่พักอยู่นำเพิ่นน่ะก็ได้ช่วยค่าน้ำเพิ่นไป สองสามร้อยแค่นั้นแหละค่าห้องก็หยังเลาบ่ได้เอาเนาะ แม่ใหญ่หน่อยก็ได้ ซาบซึ้งในน้ำน้ำใจของเพิ่นจนทุกมื้อนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ขออนุญาตเอาเรื่องของเพิ่นมาเว้าเนาะ ก็สิเปลี่ยนแปลงสถานที่เปลี่ยนแปลงเราบ่ได้เอ่ยชื่ออิหยังก็คือสิบ่มีผู้ใดรู้ดอกเนาะจ้ะเนาะ ก็คันเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขออนุญาตเอามาเล่าเนาะจ้ะเล่าเพื่อเป็นว่าอุทาหรณ์เนาะอุทาหรณ์กับการ กับการไอ้อันแย่งแย่งแฟนคนอื่นน่ะพี่น้อง ถามว่าเพิ่นคนหนึ่งทุกข์นะเชื่อว่าอีกคนหนึ่งน่ะบ่มีความสุขดอกแม่ใหญ่หน่อยเชื่อว่าเพิ่นก็บ่มีความสุขดอก อันเรื่องน้องสาวเพิ่นก็จะบ่มีความสุขดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดทำลายความสุขของคนอื่นน่ะจั่งใดก็บ่มีความสุขมันจะต้องมีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นแน่นอนล่ะแม่ใหญ่หน่อยเชื่อจั่งซี้เนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปล้วงลึกถามถึงขนาดนั้นเนาะจ้ะเนาะก็เอาแต่เรื่องของเพิ่นที่เว้าให้ฟังนั่นแหละเนาะก็นั่นแหละพี่น้องเนาะก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่มารับชมนะจ๊ะเด้อเว้าอั่นยาวไปนิดก็จั่งใดก็อดทนฟังเอาเนาะเพราะว่าเฮาน่ะตัดตอนให้สั้นๆบ่ค่อยเป็นน่ะพี่น้อง อันรายละเอียดเพิ่นเว้ามาจั่งใดเฮาก็สิมักมักเว้าไปจั่งซั้นเลยน่ะก็สิมาตัดให้มันสั้นนี่มันก็พยายามพยายามแต่ว่ามันก็เนาะจั่งซั้นจั่งซี้แหละพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มารับชมจ้าสวัสดีจ้า